ไม่คิดว่าจะเจอสิ่งนี้ในแมคโดนัลด์ล่าสุดคือออกเมนูมาใหม่แต่ไม่ใช่ไก่ทอดส้มตำเช็คที่หน้าตาดูเก๋ไก่เวอร์
โอ้ เป็น เขา
ก็จะเสิร์ฟยกแก้วมาแบบนี้แยกเป็นตัวน้ำและตัวเส้นมะละกอมาให้ด้วยกลิ่นของน้ำส้มตำก็จะมีความหอมมะนาวพริกวิธีกินก็คือง่ายมากราดน้ำส้มตำลงไปในแก้วแบบนี้เลยเนี่ยใส่ไปหมดถุงเลยนะคะ
นี้ กลิ่น วิ ราด พลอย
เพราะว่าเราชอบความชุ่มฉ่ำหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาแก้วนะคะ
รัง
เราก็ทำการเช็ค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 แบบนี้เลยเราเช็คนะคะ
ตอน
เราต้องจับฝาไว้ให้แน่นนะคะหลังจากที่เราคลุกเคล้าเขย่าทุกอย่างจนเข้ากันบอกเลยว่าหน้าตาและสีสันก็คือน่า
หลัง บอก
eat อยู่นะ เส้นมะละกอเนี่ยเขาก็จะขูดมาเป็นเส้นเล็ก
เส้น
ๆ แบบนี้เลยนะนอกจากเส้นมะละกอเนี่ยก็ยังมีแครอทแล้วก็ถั่วญี่ปุ่นรสชาติไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปนะคะ
นะ รส
มันจะมีรสเปรี้ยวรสเค็มรสเผ็ดรสหวานก็ทำออกมาไม่ได้มีรสชาติไหนรสชาติหนึ่งโดดขึ้นมาเลยนะเกือบลืมบอกไปเลยทุกคนว่ามีมะเขือเทศด้วย
คือ เออ
แล้วมะเขือเทศก็คือกรอบสดมากแล้วส้มตำเนี่ยได้กินคู่กับหนังไก่ทอดกับกรอบแบบนี้นะทุกคนบอกเลยว่ามันโคตรจะลงตัว
แล้ว คน ส้ม
ตำของเขาเนี่ยถ้ายังไม่ได้ใส่น้ำคลุกลงไปเนี่ยเก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้ห้าวันตัวคิดว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้แย่นะใครอยากชิมตามมาลองได้เลยที่แมคโดนัลด์ทุกสาขา
ส่วน แต่นะ